ครับวันนี้วันที่ 16 มกราคมครับได้ออกมา ดูต้นลำไยคริสตัลนะครับ จากวันที่ 15 นะครับที่ ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็ยังไม่เพิ่งออกดอกนะครับตอนนี้ก็ ติดลูกไปบางส่วนแล้วนะครับแต่ลูกยังเล็กอยู่ก็มาดูว่า จากเดือนหนึ่งนะครับ จากเดือนหนึ่งหลังจากที่เป็นช่อดอก แล้วก็มีผึ้งมีอะไรมาผสมนะครับ ก็เริ่มติดลูกละติดลูก ก็บางช่อก็ติดเยอะบางช่อก็ติดน้อยนะครับ แต่ดูลักษณะการติดก็โอเค นะครับตัวนั้นก็ติดเยอะอยู่ จะติดทุกช่อนะครับ น้อยมาก ขึ้นอยู่กับ ผมว่าอยู่ที่ ลมพัดหรือเปล่านะครับถ้าอยู่ ตรง เหนือลมก็น่าจะ ร่วงลงเยอะเพราะว่าช่วงที่แล้วทั้งฝนทั้งลมนะครับ ที่ผ่านมาก็ทั้งฝนทั้งลมที่ พัดแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็ติดใช้ได้อยู่นะ แต่ใช้เวลาเดือนหนึ่งนะครับจากช่อดอกมาถึงการติดลูกแต่ก็ไม่ทราบว่าจะร่วงลงอีกหรือเปล่า ก็ติดดีอยู่นะ ครับก็ติดกำลังเป็นลูก เข้าหัวไม่ขีดนะครับ ช่อข้างล่าง ช่อข้างในก็ยังติดอยู่นะครับ ข้างในที่เป็นช่อดอก นี่ครับจะติดเนี่ย ช่วงแรกๆก็คิดว่าจะไม่ติดนะครับ โอเคติดอยู่ ตรงนี้รับลมนะครับหน้ารับลมพอดี ตรงนี้ลม ตัวนี้น่าจะร่วงเกือบทั้งหมดเพราะรับลม ตัวไหนที่มีใบ ลม ติดลมอยู่ก็ติด ชั้นล่างก็ตัวนี้แทบจะไม่ได้เลย แทบจะไม่ติดเลย ทางนี้ก็ติด ตัวที่อยู่ข้างในยังติดนะ ติดกำลังลูกกำลังจะโต โตกว่าเพื่อน ช่อนี้ไม่น่าติดแล้วครับไม่ติดแล้ว ข้างล่างนะฮะดูข้างล่าง ทรงพุ่มอยู่ในทรงพุ่มโอ้ทรงในทรงพุ่มก็ติดนะ ครับติดก็ติดจ้ะ ก็ได้อยู่ ช่วงที่กำลัง ดอกบานนะครับลมแรงมากนะครับทั้งลมทั้งฝน นะครับก็อาจจะเป็นบางส่วนที่ทำให้ ติดได้ ติดผลน้อยนะครับ ข้างล่างก็ติดดี ถ้าติดทั้งหมด นะครับ ที่ติดลูกมาแล้วไม่ร่วงอีกก็ พอจะได้ชิมเลยแล้วครับ เช้าๆนี้ก็ ทางพนักงานสวนก็มาผสมเกสร อินทผลัมเหมือนเดิม วิธีการผสม
มาฮอดนี้แล้ว มาฮอดนี้แล้ว มาฮอดนี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ กำลังจะผสมตอนนี้นะครับลักษณะอินทผลัมนะครับที่แตกมา ตัวนี้น่าจะแตกวันที่2นะครับก็ผสม ตอนนี้ก็มีกี่จัน1 2 3 4 5 6 7 8 8 จัน แต่ละต้นก็ ประมาณนี้ครับ 7-8 จัน บางต้นก็10 จันนะครับ